ถ้าพี่เรานึกถึงเนเน่พี่เราจะนึกถึงแบบท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวเต็มไปด้วยพระจันทร์มันมีที่มาไหมความเป็นพระจันทร์อะไรต่างๆอะไรเงี้ย
ใคร ใครนึกว่าหนูจะเหมือนอ๋อ
พี่ดาวอ่ะ พี่ดาวรู้สึกเพราะว่าเนี่ยอย่างที่แฟนๆวาดมาก็จะมีแบบมีพระจันทร์มีดวงดาวอะไรอย่าง
รู้สึก เออ
อืม
เงี้ย
เออ
มันมีที่มาไหมว่าทำไมเขาถึงแบบนึกถึงเราแบบนี้
พอได้พยายามอยู่กับพระจันทร์เยอะมั้งค่ะ
อืมอืม
อย่างเวลาได้แต่งเพลงอะได้จะแต่งตอนกลางคืนนะใช่
อืม
หรือไอเดียอะไรมันจะมาตอนกลางคืนหมดเลยซะส่วนใหญ่นะคะแล้วก็แค่รู้สึกว่าตัวเองชอบพระจันทร์มันมันสวยในแบบของมันอะมันดูวังเวงมันดูเหงาแต่ว่ามันแบบสวย
อืม อืม ก็สวย อืม
เออมันสวย
มันก็เลยเป็นที่มาของซิงเกิลของของน้องที่ปล่อยออกมาก็จะเป็นแบบช้าๆสบายๆอย่างนี้ใช่ไหม
ด้วยค่ะหนูก็มันก็จะวังเวงเงาเงา
เออมันจะแบบวังเวงนิดนึงอะไรเงี้ยเออ
อะไรอย่างเงี้ยใช่เพลงเพลงเน่มันจะแบบเศร้าค่อนข้างเยอะนะหลายๆเพลง
อืม
มันจะ deep deep อะ
อะไรเงี้ย
เออมันดิ
พี่เรารู้สึกว่ามัน
มันจะดิบดี
บดี
deep อืมอืม
ใช่ใช่หนูว่ามันก็แบบพระจันทร์มากๆเลยอ่ะเออ
อืม